ต่อจากนี้ไปขอ นั่ง ขัดสมาธิหรือว่านั่งใน อิริยาบถ ที่ นิ่งได้ อิริยาบถที่ มีผล ต่อจิตใจ ในการปฏิบัติธรรม ก็คือการค้นคว้า ทำการวิจัยทำการ ศึกษา ในเรื่องชีวิต ของตน ชีวิตนี้คืออะไรชีวิตคือกายกับใจ นี่คือสิ่งที่เรากำลัง สนใจศึกษา อย่างเช่นว่า อาการของกาย มีผลต่อจิตใจอย่างไร อาการของ จิตใจ มีผล ต่อ ร่างกายอย่างไร อย่างเช่นเวลาเราเครียด เพราะความคิด แต่ความเครียดส่งผล ต่อร่างกาย ทำให้เกร็ง ทำให้ เป็นโรคต่างๆได้ง่ายขึ้นเป็นต้น ร่างกาย ถ้าเรา นั่งตัวตรง ตัวนิ่งได้ มันก็ทำให้เกิดความรู้สึกทันทีว่า เราเป็นตัวของตัวเราเป็นผู้รับผิดชอบ ชีวิตของตน ตัวไม่ตรง ก็จะชวนให้ง่วง นั่นเราต้องฉลาดในเรื่อง กายของเราฉลาดในอิริยาบถ ฉลาดในการ เคลื่อนไหว ทุกอย่างต้องมีสติต้องมีปัญญา คอยกำกับ ในการ ฝึกจิตใจ สิ่งที่เป็น เป้าหมาย คือการนำจิตใจ ออกจากกิเลส ถ้าออกจากกิเลสชั่วคราว ก็เป็นเรื่องของสมาธิ แต่จะออกจากกิเลส โดยสิ้นเชิงก็ต้องเป็นเรื่องปัญญา แต่ในเบื้องต้นอย่าให้จิตใจ ได้พ้นจาก กิเลสชั่วคราว เพราะกิเลส <coughs> ตราบใดที่ กิเลสเช่นความฟุ้งซ่านความวุ่นวาย ต่างๆครอบงำจิตใจ จิตใจก็ไม่สงบ จิตใจไม่มีความสุข จิตใจไม่มีพลัง แล้วจิตที่จะอยู่ใน สภาพที่ เอื้อต่อการเจริญปัญญา ก็ต้องสงบด้วย ต้องมีพลังด้วย ต้องมีความสุขด้วย นั้นเราเจริญสติ เพื่อจะจิตเกิดสมาธิ สมาธิคือความ ตั้งใจมั่น ที่เต็มไปด้วยความ รู้ความตื่นความเบิกบาน และที่ปราศจาก สิ่งเศร้าหมองอยู่ในจิตใจ ชั่วคราว เมื่อจิตมีคุณสมบัติเพียงพอ จิตใจเราสามารถ พิจารณา กายกับใจ ของเรา เพื่อถอดถอน ความคิดผิดความหลงผิดต่างๆเพื่อจะได้รู้กาย รู้ใจ ตามความเป็นจริง นั้นเราเจริญสติเพื่ออะไรเพื่อจิตจะได้ รวมเป็นสมาธิ พ้นจากกิเลสชั่วคราว จิตที่มีสมาธิ ที่พ้นจากกิเลสชั่วคราว เป็นจิตมีคุณสมบัติ พอที่จะรู้เห็น สิ่งทั้งหลายตามความเป็นจริง ที่ในการ เจริญสติ ให้ต่อเนื่องเป็นสมาธิ สิ่งกำหนด หมายถึงเครื่องระลึกของสติ เครื่องรู้ของจิตนั้นมีให้เลือกมากมาย แต่วันนี้เราเลือก ลมหายใจ ลมหายใจเป็นส่วนหนึ่งของกาย และเป็นส่วนพิเศษ เพราะชีวิตของเราก็ขึ้นอยู่กับ การหายใจ ลมหายใจคือชีวิต และลมหายใจเป็น ส่วนหนึ่งของ ร่างกาย ที่รับอิทธิพล จากจิตใจและมีผลต่อจิตใจ มากที่สุด แต่เวลาเรา โกรธและเรา มีอารมณ์รุนแรง ลมหายใจก็เปลี่ยน อารมณ์ในจิตใจหยาบ ลมหายใจก็จะหยาบ แต่ถ้าจิตใจของเรา ละเอียดอ่อน มีความ สุขุม นุ่มนวล ลมหายใจก็จะ แผ่วเบา ลมหายใจจึง เป็นอาการของกายที่น่าสนใจ ทีนี้เรา จะกำหนดลมหายใจอย่างไร จึงจะเรียกว่ามีสติ มีสัมปชัญญะ มีความเพียรเผากิเลส เอาสิ่งที่สำคัญ ที่สุดข้อหนึ่ง คือแรงดลบันดาลใจ และความกระตือรือร้น ซึ่งจะเกิดจากความเชื่อ มั่นว่าการภาวนา มีประโยชน์จริง การภาวนา มีประโยชน์ต่อข้าพเจ้าจริง การภาวนาไม่เหลือวิสัย ของข้าพเจ้า นั้นถ้าเรา ต้องการจะพัฒนา ชีวิต เราก็ต้องพัฒนาจิตใจ การพัฒนาจิตใจ ต้องใช้สติ เป็นหลักใหญ่ เราเจริญสติกับลมหายใจ อันด้วยการ กำหนดลมหายใจณจุดใดจุดหนึ่ง ในกาย เช่นที่ ปลายจมูก และที่หน้าอกหรือท้อง ตรงไหนที่รู้สึกสัปปายะหรือสบายของเรา เป็นที่ทำงาน ให้ตั้งสติอยู่ตรงนั้น แต่เราไม่ได้บังคับลมหายใจ สักแต่ว่ารับรู้รับทราบต่อ ลมหายใจที่ปรากฏ และการกำหนดลมหายใจสิ่งที่ ต้องระวังคือการจมลงไปในลมหายใจ ถ้าจมลงไปหมายถึงว่ามีอาการทื่อๆ ไม่มีความรู้สึก คมชัด ไม่มีความ กระฉับกระเฉงไม่มีความ รู้สึกว่าตื่น คำว่าพุทธะแปลว่าตื่น นั้นเราทุกคนก็เคยตื่นจากหลับ เป็นประจำทุกวัน นี่อาการตื่น เป็นอย่างไร ทำไมเราจึงจะตื่นอยู่กับลมหายใจ เข้าตื่นอยู่กับลมหายใจออก ที่ในเบื้องต้น ก็มีกุศโลบาย หลายอย่างช่วย สร้างความสัมพันธ์ที่ดีและความ สนิทสนมความพอใจระหว่าง จิตตัวรู้ กับลมหายใจคือสิ่งรู้ อย่างเช่นการ นับลมหายใจ หายใจเข้าหนึ่ง หายใจออกหนึ่ง หายใจเข้าสองหายใจออกสอง หายใจเข้าสามหายใจออกสามหายใจเข้าสี่ หายใจออกสี่ หายใจเข้าห้าหายใจออกห้า ที่ถ้าเรา นับลมหายใจอย่างนี้จากหนึ่งถึงห้า โดยไม่ลืมไม่เผลอ เราก็เริ่มต้นใหม่ นับหนึ่งหนึ่งสองสองสามสาม สี่สี่ห้าห้า แล้วหกหก ถ้าเราได้หนึ่งถึงห้าหนึ่งถึงหก อย่าไม่เผลอ เริ่มต้นใหม่นับหนึ่งถึงเจ็ด แล้วก็หนึ่งถึงแปด แล้วหนึ่งถึงเก้า แล้วหนึ่งถึง10นี่ก็เป็นวิธีระงับความ ฟุ้งซ่าน ที่ดี อีกวิธีหนึ่งก็คือการ แบ่งลมหายใจ เข้าออกเป็นสามช่วง ลมหายใจออกก็สามช่วง เพื่อเราจะได้ตั้งสติ ขึ้นมาใหม่เป็นระยะระยะ หายใจเข้า ตอนต้น ตอนกลาง <coughs> ตอนปลาย หายใจออก คือตอนต้นตอนกลางตอนปลาย หกช่วง เพื่อจะมีความละเอียด ในการกำหนดลมหายใจ เพื่อจะป้องกันไม่ให้เผลอง่ายๆ หรือจะใช้คำบริกรรมเช่นพุทโธหายใจเข้าพุทหายใจออกโธ ก็ได้ คือเราใช้ลมหายใจแต่ว่า วิธีให้จิตใจพอใจกับลมหายใจ ไม่คิดหา อารมณ์อื่นมาบันเทิง เรามักจะต้องใช้กุศโลบายไว้ก่อน ทีนี้ถ้าเรากำลังกำหนดลมหายใจอยู่ที่ ปลายจมูกหรือว่าในจุดใดจุดหนึ่งในกาย แล้วรู้สึกชักจะเบลอๆชักจะทื่อๆ ให้เราขยายจุดกำหนด แทนที่จะ ดูเฉพาะจุดจุดหนึ่ง เช่นปลายจมูก ให้รู้สึกลมหายใจในทุกส่วนของร่างกาย ตั้งแต่ศีรษะลงไปถึงเท้า หายใจเข้าหายใจออกเหมือนกับว่า ร่างกายเราเป็นลูกโป่ง หายใจเข้า ลูกโป่งก็พอง หายใจออก ลูกโป่งเนาะนั้นก็ยุบ ให้รู้สึกลมหายใจใช้จินตนาการช่วยรู้สึกลมหายใจในทุกส่วนของกาย ถ้านั้นยังไม่ได้ผล เราก็นึกถึงแสงสว่าง หายใจเข้า ให้นึกให้จินตนาการเหมือนแสงสว่าง เข้ามาสู่กายเข้ามาสู่ใจเรา สว่างไปหมด หายใจเข้าถึงที่สุดแล้ว ก็หายใจออก เหมือนแสงแผ่ออกจากร่างกายเราทุกทิศทุกทาง การนึกถึงแสง ก็เป็นอุบายชนะความง่วงที่ดี อย่างไรก็ตามการภาวนานี่ต้องมีปัญหา ต้องมีสิ่งท้าทาย แล้วเราก็จะได้กำไร ในการปฏิบัติต่อสิ่งที่เป็นอุปสรรค พอเรา รู้เท่าทันแล้ว เราก็ไม่หลงอีกต่อไป